โดยวิธีการคำนวณหาพื้นที่หลายเหลี่ยมนะครับ โดยหลักการธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเอามาแบ่งซอยแยกย่อยออกมาในรูปทรงที่เรานะครับเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงคางหมูต่างๆ จากสูตรการหารูปทรงต่างๆนะครับ โดยธรรมดาแล้วในการหาพื้นที่นะครับของรูปหลายเหลี่ยมนั้นนะครับ ยิ่งเราซอยนะครับจำนวนรูปมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ความคลาดเคลื่อนก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น
ตอนรูปแบบนี้หาพื้นที่อย่างไรนะ สวัสดีค่ะคุณเจ้าหน้าที่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมเจ้าหน้าที่โซ่ครับ สำนักงานที่ดินอุ่นใจปลอดภัยชาวประชา
คือมันมีปัญหาตรงที่ว่าตอนเนี้ยค่ะทรายได้ที่ดินมาจากคุณปู่ค่ะ แต่ว่าคุณปู่บอกว่าให้ไปทำการวัดที่ดินมาก่อนนะเพราะจะได้แบ่งมรดกได้ถูกต้อง
ครับ
ติดเรื่องเดียวค่ะคุณเจ้าหน้าที่คือที่ดินเนี่ยของทรายเนี่ยเป็นรูปหน้าตาแบบเนี้ยค่ะ
ครับ โอ
หลายเหลี่ยมมากเลยแล้วก็หยึกหยักหยึกหยักแบบเนี้ยทรายคำนวณไม่ถูกอะค่ะ
้ โอ้สบายสบายครับจริงๆแล้วเรื่องนี้ง่ายมากๆเลยครับเราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของรูปทรงนะครับ
เลย เหรอคะ
ทางคณิตศาสตร์เอามาแก้ไขปัญหาการคำนวณหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมได้นะครับ
อุ๊ยแล้วเราต้องคำนวณยังไงเหรอคะ
ถ้ามีคำถามแล้วอยากหาคำตอบไปหาคำตอบได้ในรายการ Why Room ห้องพิเศษใส่ไข่
Why Room ห้องพิเศษใส่ไข่
โดยปกติแล้วนะครับคุณสายครับ ถ้าเราจะคำนวณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องรูปทรงหลายๆเหลี่ยมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราต้องเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของสูตรของรูปทรงต่างๆก่อนครับ
อ๋อ
อย่างที่บอกครับว่าที่ดินเนี่ยมันเป็นรูปทรงสองมิตินะครับ ไม่ได้เป็นรูปทรงสามมิตินะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ในที่ดินเนี่ยนะครับรูปทรงสองมิติหลักๆที่เราจะต้องรู้จักก็จะมีตั้งแต่วงกลมนะครับ
อ๋อ
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ด้านขนานคางหมูต่างๆ
ค่ะ
มาทบทวนก่อนครับที่จะเอาไปใช้งานในตรงจุดนี้ครับน้องๆ ตัวแรกที่เราต้องรู้ก็คือวงกลมครับ
ค่ะ
วงกลมเนี่ยนะครับจะคำนวณได้ก็ต้องรู้รัศมีของวงกลมก่อน
ค่ะ
ซึ่งสูตรของวงกลมก็จะมีสูตรว่า
พาย r ยกกำลังสองค่ะ
โดยค่าพายนี่นะครับจะมีค่าประมาณอยู่ที่ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีค่าตรงตรงตัว
ค่ะ อืม
นะครับ เป็นค่าประมาณเท่านั้น
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งครับก็คือสามเหลี่ยมที่เราใช้บ่อยๆ
ค่ะ
สามเหลี่ยมเนี่ยจะมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองครับ คูณฐานคูณสูงครับ โดยสูงที่ว่านี้จะต้องเป็นสูงตรงเท่านั้นนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ว่าถ้าเกิดมีการพิสูจน์สมการต่างๆนั้น ถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมในรูปแบบนี้นะครับ มีฐานออกมาเป็นสามหน่วย
ค่ะ
นะครับ แล้วมันสูงมาแบบนี้นะครับ สูงสามอย่างนี้
อา
นี่คือสูงตรงถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าเกิดผมทำสามหน่วยเหมือนกันครับ
ค่ะ
แต่นะครับผมให้มันไปอยู่ตรงนี้เลย
โอ
นะค้รับ เชื่อไหมครับว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็ยังมีพื้นที่เท่ากันครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ เพราะว่านี่คือนะครับความสูงก็ยังคำนวณได้จากสูงตรงของมันอยู่ดี
อืม
ดังนั้นนะครับไม่ว่าเราจะขยับยังไงก็ตาม เรายึดการหาพื้นที่สามเหลี่ยมจากสูงตรงเท่านั้นครับ ก็ยังเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ
ค่ะ
คูณฐานคูณสูงตรง สูงที่ว่านี้ต้องเป็นสูงตรงเท่านั้นครับ
ค่ะ
รูปทรงต่อไปครับ จากวงกลมนะครับมาสามเหลี่ยมแล้วนะครับ ตัวถัดไปก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมครับ
ค่ะ
สี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบครับ ตั้งแต่สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ก็จะมีสูตรพื้นที่ของผืนผ้าว่า
กว้างคูณยาวค่ะ
แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ซึ่งทุกด้านเท่ากันเนี่ยพื้นที่ก็จะเท่ากับ
ด้านคูณด้านค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยสามารถหาได้อีกสูตรหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ด้านนะครับที่เท่ากันนั้นเป็นอะไร เราสามารถหาได้จากเส้นทแยงมุมนะครับ ซึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมได้ด้วยนะครับ สี่เหลี่ยมอีกตัวหนึ่งนะครับที่ต้องใช้ก็คือนะครับสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ สี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยนะครับจะมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งคราวนี้ถ้ามันเป็นเรื่องของสี่เหลี่ยมด้านขนาน
อืม
หลักการคล้ายๆกับสามเหลี่ยมเลยที่เราต้องใช้ความสูงตรงนะครับ
ค่ะ
สี่เหลี่ยมด้านขนานก็จะมีสูตรว่านะครับฐานคูณกับความสูงตรง
อ๋อ
ซึ่งการจะหาความสูงตรงได้นั้นก็ต้องใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะครับในการหาความสูงตรงของสี่เหลี่ยมด้านขนานตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สี่เหลี่ยมที่เป็นเหมือนเป็นพระเอกบ่อยๆ ครั้งนะครับในการเรียนเนื้อหามอต้น ก็คือสี่เหลี่ยมคางหมูครับ
อืม
สี่เหลี่ยมคางหมูจะมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน คูณสูงคำว่าสูงที่ว่านี้ขอให้เน้นย้ำเหมือนที่ผมพยายามจะเน้นให้ทุกคนทราบว่ามันต้องเป็นสูงตรงเท่านั้นนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
นะฮะสูงที่ว่าคือสูงตรงนะครับ ถ้านะครับเป็นเส้นทแยงมุมก็จะถูกกำหนดว่าเป็นเส้นทแยงมุมตรงๆดังนั้นข้อนี้จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของ ด้านคู่ขนานครับแล้วก็คูณด้วยสูงตรงที่ว่า
ค่ะ
สูงตรงนั้นถ้าเกิดถ้าโจทย์ไม่ให้มาก็ต้องใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสเข้ามาช่วยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นไฮไลท์นะครับก็คือสี่เหลี่ยมใดๆ จริงๆแล้วสี่เหลี่ยมใดๆเนี่ยนะครับสามารถหาได้ด้วยเศษหนึ่งส่วนสองคูณนะครับผลบวกของเส้นกิ่ง
โอ
นะครั้บเส้นกิ่งที่ว่าคือเส้นตรงนี้ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็คูณด้วยเส้นหลักจริงๆแล้วถ้าเกิดผมให้ตรงนี้เป็นเส้นหลักนะครับตรงนี้จะกลายเป็นเส้นกิ่ง
ค่ะ อื
ความสูงของเส้นกิ่งเนี่ยขอเน้นย้ำว่าจะต้องเป็นเส้น
ม
ที่ตั้งฉากเท่านั้น
อ๋อค่ะ
หลักการคล้ายๆกับการแบ่งออกมาเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ
ค่ะ
เพื่อจะได้หาพื้นที่สามเหลี่ยมสองรูปมารวมกัน
อ๋อ
จากที่ไปที่มาของสูตรนี้มันมาจากการที่เราเนี่ยนะครับแบ่งออกมาเป็นสามเหลี่ยมสองอัน
อื
พอเราแบ่งออกมาเป็นสามเหลี่ยมสองอัน
ม
เราจะพบว่าอันนี้ก็คือฐานใช่ไหมครับ
ค่ะ
เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ผมขอให้ตรงนี้เป็นสูงหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นสูงสองนะครับ
ค่ะ
สังเกตไหมครับว่าอันแรกจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงหนึ่ง
ค่ะ
ตัวข้างล่างเนี่ยเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงสอง
ค่ะ
ตัวที่เป็นตัวผลคูณร่วมก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง
อืม
คูณฐาน
ค่ะ
ฐานที่ว่าก็คือเส้นหลักอ่าแล้วก็จะเอาตัวสูงหนึ่งกับสูงสองเนี่ยนะครับเอามารวมกัน
เส้นหลัก ค่ะ อ๋อ
มันก็เลยเป็นชื่อสูตรว่าผลบวกของเส้นกิ่งนี่ครับก็เอาสูงหนึ่งสูงสอง
ค่ะ ค่ะ
เอามารวมกันแค่นั้นเอง
อ๋อ
โดยที่ไปที่มาของสูตรนี้เป็นตัวสำคัญที่จะเอาไปใช้ในการคำนวณหาพื้นที่ครับ
อืม
แต่ก่อนที่จะไปคำนวณในการหาพื้นที่ที่ว่านั้นก็ต้องมารู้อีกสองตัวที่จะใช้บ่อยๆก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่ากับสามเหลี่ยมใดๆครับ
อ้อ ค่ะ
สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นฐานในการหาเกี่ยวกับเรื่องรูปทรงหลายเหลี่ยมด้านเท่าครับสามเหลี่ยมด้านเท่ามาจากการพิสูจน์ตามทฤษฎีพีทาโกรัสก็จะได้ออกมาว่าถ้าเราจะหาสามเหลี่ยมด้านเท่าใดๆนั้นจะมีสูตรว่ารูทสามส่วนสี่คูณด้านยกกำลังสอง
ค่ะ
แต่พอเราจะหาห้าเหลี่ยมด้านเท่าเราก็แค่คูณห้าเข้าไปข้างหน้าเพราะห้าเหลี่ยมด้านเท่ามันเกิดจากสามเหลี่ยมด้านเท่าห้ารูปมาประกบกัน
อื ม อ๋อค่ะ
หกเหลี่ยมด้านเท่าก็เกิดจากนะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าหกรูปมาประกบกันเพราะนี่ก็เป็นอีกที่มาหนึ่งที่จะเอาไปใช้งานได้ด้วยนะครับและก็สามเหลี่ยมใดๆสามเหลี่ยมใดๆเนี่ยนะครับสูตรนี้เนี่ยจะใช้ในกรณีที่เราไม่รู้ความสูงตรง
อ๋อ
นะครับซึ่งทุกรูปนี้นะครับออกมาเป็นเอียงๆหมดเลยนะครับวิธีการหาสามเหลี่ยมใดๆนั้นนะครับจะต้องหาสิ่งที่เรียกว่าตัวร่วมกันก่อนก็คือค่า s
ค่ะ
ค่า s เนี่ยหาได้จากการเอาด้าน A บวกด้าน B บวกด้าน C ทั้งหมดหารสองครับ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเอาไปเข้าสูตรครับโดยการหาพื้นที่จะได้ square root ของ s ของผลต่างระหว่าง s กับแต่ละด้าน
อืม
ก็คือเอา s ที่ว่านี้นะครับไปลบด้าน
ค่ะ
A
ค่ะ
เอา s ที่ว่านี้ไปลบด้าน B
อา
เอา s ไปลบด้าน C
ซี
ได้คำตอบเท่าไหร่แล้วให้ถอดรูทออกมาครับ
ค่ะ
นี่ก็คือการหาสามเหลี่ยมใดๆคราวนี้ย้อนกลับไปตรงที่เราพูดถึงสี่เหลี่ยมใดๆจากความรู้ที่เราพูดถึงสี่เหลี่ยมใดๆเนี่ยเราใช้หลักการนะครับแยกมันออกมาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ในหลักการแยกมันออกมาเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกันกับเหมือนตอนที่คุณทรายเคยมาปรึกษาเรื่องการเทพื้นหน้าบ้านนะครับคุณทรายใช้วิธีการไหนในการคำนวณนะครับ
ค่ะ ตอนนั้นทรายก็จะแบ่งพื้นที่ของทรายออกเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ
อ่า
มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้าง ผืนผ้าบ้าง ขนาดก็แตกต่างกันออกไปค่ะ
โดยใช้วิธีการอะไรครับตัดแบ่งใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
หลักการเดียวกันเลยครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ในรูปหลายเหลี่ยมนะครับในการคำนวณด้วยวิธีการง่ายๆอย่างเนี้ย เราจะตัดแบ่งมันออกมาครับให้อยู่ในรูปทรงที่เรารู้และจำได้
ใช่ค่ะ
จริงแล้วรูปทรงต่างๆนั้นนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ทุกรูปก็ได้
อื
นะครับเราถนัดใช้รูปไหนนะครับแล้วก็ตัดแบ่งให้เป็นรูปนั้นงั้นเดี๋ยวเราลองมาคำนวณเกี่ยวกับที่ดินของคุณทรายดูนะครับ
ม ได้ค่ะ
นี่คือตัวอย่างที่ดินของคุณทรายนะครับที่ผมไปทำการขยายแบบออกมานะครับแล้วก็จำลองออกมานะครับเรียกว่าหลักการของความคล้าย
ค่ะ
ทบทวนความรู้เดิมก่อนนะครับรูปแบบของความคล้ายก็คือการที่เราขยายรูปเดิมนะครับรูปร่างเหมือนเดิมแต่ขนาดมันเปลี่ยนแต่ถ้าพูดว่าความเท่ากันทุกประการแปลว่า นะครับรูปร่างก็เหมือนเดิมขนาดก็เท่าเดิมซึ่งแน่นอนครับเราคงไม่สามารถจะเอาที่ดินคุณทรายมาตั้งตรงนี้ได้
อืม ค่ะ โอ้ใหญ่ค่ะ
<laughs> เราต้องใช้เป็นหลักความคล้ายนะครับจำลองลงมานะครับไซส์ขนาดนี้คราวนี้จะเห็นไหมครับว่า
ค่ะ
รูปทรงที่ดินเนี่ยโดยปกติแล้วของทุกคนนะฮะบนโลกนี้นะครับเวลาได้ที่ดินมาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆเหมือนที่เราเห็นนะครับ
ใช่ค่ะ
มันก็จะเป็นแบบที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช่ไหม
หลายเหลี่ยมมากเลยค่ะ
อืมเพราะที่ดินที่ว่านี้นะครับเวลาเราจะคำนวณหาเนี่ยโดยหลักการแล้วก็จะเป็นการตัดซอยนะครับเพื่อให้เป็นพื้นที่ที่เราคำนวณได้ง่ายขึ้น อันนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณทรายและน้องทางบ้านนะครับลองตัดนะครับที่ดินออกมานะครับตามสิ่งที่เราสนใจนะครับและรู้สึกว่าเราคำนวณง่ายที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ แบบไหนก็ได้เลยเหรอคะ
ได้หมดเลยครับเอาที่
กี่ส่วนก็ได้เหรอคะ
ได้เลยครับเอาที่เราคำนวณได้ง่ายสุดครับ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
งั้นเริ่มเลยครับ
นี่แหละค่ะทรายแบ่งออกมาเป็นสี่รูปสี่ส่วนนี้เลยค่ะ
อ่าพอออกมาเป็นสี่รูปสี่ส่วนแบบนี้ทำให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้นแล้วครับ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่นะครับแล้วเป็นรูปอะไรครับ
สามเหลี่ยมค่ะ
ซึ่งสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมก็จะมีสูตรว่า
เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานค่ะ
รูปนี้ก็สามเหลี่ยมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
สามเหลี่ยมเหมือนกันใช่ไหมครับเราสามารถคำนวณได้เลยส่วนรูปสีส้มเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูซึ่งมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คูณความสูงตรงของมันก็คือตรงนี้
ค่ะ
เนื่องจากว่ารูปตรงนี้นะครับเป็นที่ดินเพราะฉะนั้นนะครับในความเป็นจริงแล้วนะครับที่ดินเนี่ยมันไม่ได้ออกมาเป็นเหลี่ยมลงตัวแบบนี้นะครับแต่ว่าเราสามารถคำนวณได้นะครับแต่คำนวณแล้วอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเพราะรูปทรงนั้นมันไม่ได้ออกมาสมมาตรแบบนี้แต่ถ้าสมมุติเราทำการนะครับเอารูปทรงรูปนี้ไปใส่ในแบบหนึ่งหน่วยนะใส่ลงมาในตารางหนึ่งหน่วยแบบนี้นะครับโดยนะครับให้ระยะห่างนะครับแต่ละจุดตรงนี้เป็นหนึ่งหน่วยเหมือนกันหมดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราจะคำนวณนะครับที่ดินออกมาอย่างคร่าวๆได้นะครับในรูปของตารางหน่วยแล้วเดี๋ยวในอนาคตก็จะเปลี่ยนจากตารางหน่วยนั้นนะครับไปเป็นไร่ไปเป็นงาน
ค่ะ อ๋อ
นะครับ จากที่ของคุณทรายนะครับตัดออกมาเป็นรูปทรงนี้นะครับ
ค่ะ
มันโชคดีมากเลยที่ออกมาเป็นมุมฉากพอดีนะจากตรงนี้เอาแค่รูปตรงนี้ก่อนนะครับสีชมพู
ค่ะ ค่ะ
รูปสีชมพูเนี่ยนะครับลองนับหน่วยมาดู
ค่ะ
นะมีหนึ่ง สอง สามสี่ห้า
สี่ห้าหกค่ะ
นั่นแปลว่าตรงนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงหกหน่วยค่ะ
นับตรงนี้ครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แปดเก้า
อ้าว
นับเป็นเท่าไหร่ครับ
เก้าหน่วยค่ะ
อ่าพื้นที่ของสามเหลี่ยมมีสูตรว่า
เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานค่ะ
ดังนั้นนะครับคูณเข้าไปครับหนึ่ง สองคูณหกคูณเก้าครับเก้า
ค่ะ
หกเป็นห้าสิบสี่หารสองเหลือ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เก็บตรงนี้ไว้หนึ่งตัวนะครับจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าตรงนี้มันหมิ่นเหม่เห็นไหมครับ
ค่ะ
มันจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเก้าหรอกครับมันเกือบๆจะถึงเก้าแต่เป็นการคำนวณแบบประมาณหนึ่งหน่วย
หึ อา
นะมันก็จะได้ค่าที่มีค่าประมาณใกล้เคียงนะครับมาดูรูปสีฟ้านะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอให้ตรงนี้เป็นความสูงได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ นี่เลย ได้ค่ะ
แล้วตรงนี้เป็นฐานนะครับ
ได้เลยค่ะ
เอานับความสูงครับหนึ่ง สองสาม
สอง สามสี่ห้า
สี่ห้า
ฝั่งนี้ห้าค่ะ
โอ โอเคครับนับตรงนี้ฐานครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ฐานตรงนี้ห้าเหมือนกันค่ะ
สังเกตไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้ตรงกับหนึ่งหน่วยเท่าไหร่
ไม่เต็มหน่วยอีกแล้วค่ะ
อ่าแต่มันเป็นค่าประมาณนะครับในการหาพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่ง
ค่ะ
สองนะครับคูณห้าคูณห้า
ค่ะ
มีค่าประมาณอยู่ที่
สิบสองจุดห้าค่ะ
โอเคครับตรงนี้ได้ สิบสองจุดห้า แล้วนะครับตรงนี้ได้
นี่
ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปคำนวณในส่วนที่มันเป็นคางหมูหน่อยแล้วกันครับสีส้ม
สีส้มนะคะ
โอเคเราจะเห็นว่าถ้าเป็นสีส้มเนี่ยเส้นคู่ขนานของมันก็จะเป็นตรงนี้หนึ่ง
อืม
ตรงนี้อีกหนึ่งครับเพราะนั้นนะครับนับเส้นคู่ขนานของฝั่งนี้ก่อนครับ
ค่ะ ฝั่งสั้นนะคะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สามสี่ห้านี่
สี่ห้าโอเคครับนับฝั่งยาวครับ
ด้านนี้ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ
แสดงว่าฝั่งยาวตรงนี้สิบนะครั่บ
นี ค่ะ
จากตรงนี้นะครับเราหาความสูงตรงของคางหมู
นี่ใช่ไหมคะ
เราให้ตรงนี้เป็นสูงตรงนะครับอ่านับครับ
ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ
ตามสูตรคางหมูครับมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของ
คู่ขนาน
ด้านคู่ขนานนะครับคูณความสูงตรงก็จะได้หนึ่งส่วนสองครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาคู่ขนานมาบวกกันครับ
ห้าบวกสิบค่ะ
ครับเป็นสิบห้านะครับคูณสูงตรงก็คือ
ค่ะ ห้าค่ะ
นะครับก็จะได้เป็นหกสิบห้าหารสอง
ค่ะ
หกสิบห้าหารสองหารแล้วเหลือ
สามสิบสองจุดห้าค่ะ
พื้นที่นี้คือ
สามสิบสองจุดห้าหน่วยค่ะ
มาหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมใหญ่ครับ
ค่ะ
พื้นที่ของสามเหลี่ยมใหญ่ครับมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงโอเคนะครับฐานครับขอให้ตรงไหนเป็นฐานดีครับ
นี่เลยค่ะ
งั้นตรงนี้เป็นฐานนะครับนับครับหนึ่งสองสาม
ค่ะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ค่ะ
จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับว่ามันไม่ถึงสิบเอ็ดใช่ไหมครับมันมินเมตอนนั้นประมาณค่าเป็น
ใช่ค่ะ สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดนะครับโอเค คราวนี้นะครับนับความสูงของมันนะครับอ่ะสูงของมันให้เป็นตรงไหนดีครับ
ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
งั้นนับครับตรงนี้เป็นหนึ่ง สองสามสี่
สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ
ตรงนี้สูงเป็นสิบนะครับตรงนี้เป็นสิบเอ็ดเกือบเกือบจะถึงนะครับประมาณค่าเป็นสิบเอ็ด
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบคูณสิบเอ็ดนะครับออกมานะครับได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ห้าสิบห้า หน่วยค่ะ
ห้าสิบห้าหน่วยเอาทั้งหมดนี้มารวมกันครับก็จะได้เป็นตัวเลขแรกก็คือ สิบสองจุดห้า นะครับนะตัวที่สอง
นี่เลย
ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ตัวที่สามเท่าไหร่ครับสามสิบสองจุดห้าและตัวสุดท้าย
สามสิบสองจุดห้า ห้าสิบห้า ค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดเป็นพื้นที่เท่าไหร่ครับ
รวมออกมาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางหน่วยค่ะ
อ่าซึ่งจริงๆแล้วนะครับพื้นที่นะครับที่คำนวณออกมานั้น อาจจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหรืออาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้เพราะ
อ๋อ
ทั้งหมดนี้นะครับคือการประมาณค่าในการหาพื้นที่
ค่ะ อ๋อ
นะครับโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นโปรแกรมคำนวณที่ดินนะครับตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับก็จะนะครับซอยพื้นที่ต่างๆให้ย่อยลง
อืมอืม
พอมันย่อยลงเนี่ยความคลาดเคลื่อนมันก็จะน้อยแต่อย่างที่เราเห็นว่าเราคำนวณนะครับรูปทรงรูปนี้มีการประมาณค่าด้านหนึ่งใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ตัวรูปนี้ก็มีการประมาณค่าหน่อยๆใช่ไหมครับเพราะพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นค่าประมาณ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นความหมายเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเราตัดซอยรูปแบบนะครับเป็นรูปอื่นนะครับคำตอบก็จะใกล้เคียงกัน
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าเราซอยรูปพวกนี้นะครับให้เล็กลงมาเรื่อยๆนะครับยิ่งเล็กมากเท่าไหร่ยิ่งมีความคลาดเคลื่อนน้อยเท่านั้น
อ๋อค่ะ
นี่คือรูปแบบวิธีการคำนวณเกี่ยวกับรูปหลายเหลี่ยมนะครับอย่างง่ายๆนั่นเองครับ
ดีจังเลยล่ะค่ะ แบบนี้ทรายก็สามารถคำนวณพื้นที่ที่ดินของคุณปู่ทรายได้แล้วด้วย แต่ว่ายังมีหนึ่งเรื่องค่ะที่ทรายอยากปรึกษาคุณเจ้าหน้าที่ค่ะทรายสงสัยมานานแล้วว่าทำไมที่ดินแถวแถวย่านสีลม สาทรถึงมีราคาสูงจังเลยอะคะ
อ่าจริงๆมีรายการหนึ่งครับชื่อรายการจากรากสู่เรานะครับเขาจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ดีมากๆเลยครับ
โอ้ จริงเหรอคะอยากรู้ค่ะ
เชิญเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนสีลมนะครับ ถนนที่ทุกคนรู้จักกันดีว่าเป็นถนนเศรษฐกิจที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร หลายคนรู้จักสีลมว่าเป็นถนนที่มีสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศ และเป็นถนนที่มีอาคารสำนักงานทันสมัยมากมายนะครับ จากการประเมินราคาที่ดินของกรมธนารักษ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สีลมมีราคาที่ดิน เจ็ดแสน ถึง หนึ่งล้านบาทต่อตารางวา ถือเป็นพื้นที่ที่มีราคาที่ดินประเมินสูงสุดในประเทศไทย ถนนสีลมที่มีความยาวประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร เริ่มจากถนนตรงหรือถนนพระรามสี่ในปัจจุบัน ก็มาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ ตัดกับถนนเจริญกรุงที่แยกบางรัก กับคำถามที่ว่าทำไมถนนสีลมจึงเป็นถนนเศรษฐกิจเส้นสำคัญของกรุงเทพมหานครคำตอบอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถนนเจริญกรุงครับ
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเขตใต้ของกรุงเทพมหานครที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงของรัชกาลที่สี่ราวๆสัก สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเราเนี่ยทำสนธิสัญญาบาวริงนะกับทางอังกฤษ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเริ่มมีการตั้งกงสุลก็คือสถานทูตและย่านนั้นเนี่ยตั้งแต่ตลาดน้อยนะลงมาทางทิศใต้นะคะ มันก็จะมีเป็นกรมเจ้าท่านะก็จะมี โรงภาษีร้อยชักสามเราก็เป็นอู่ต่อเรือ เขตนั้นนะมันอยู่ใกล้ๆกับกงสุลเก่าของอังกฤษมันก็จะมีคนในปกครองอังกฤษเข้ามาช่วยทำงานตรงนั้นด้วย ก็มีกลุ่มของคนที่เป็นชาวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเปิดการค้าเสรีมากขึ้นนะกลายเป็นย่านที่แบบว่าคนเนี่ยเข้ามาตั้งถิ่นฐานกันอยู่
ถ้าเราย้อนกลับไปสมัยรัชกาลที่สามก่อนท่านก็ทรงให้พวกต่างชาติเนี่ยกงสุลฝรั่งเศส กงสุลโปรตุเกสแล้วก็อังกฤษ ก็จะมีบริษัท East Asiatic อยู่ในแถบบริเวณนี้ทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้หมด พอสมัยรัชกาลที่สี่พวกชาวต่างชาติทั้งหลายก็ขอให้ท่านตัดถนนเส้นนี้เพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้ใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจในตอนที่แบบว่าตอนเย็นหรืออะไรอย่างนี้เช่น ขี่ม้าขี่รถม้าอะไรของเขาอย่างนี้ ก็เลยมีถนนสีลมแต่ถนนเป็นถนนเล็กมาก ในสมัยนั้น
คุณพ่อผมเล่าให้ฟังว่าก่อนยุคลกลานวิ่งผ่านเนี่ยตรงข้ามถนนสีลมเนี่ยแต่ก่อนจะมีถนนแค่เลนเดียว แล้วฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ถนนเป็นคลองแล้วมีเรือพายเข้ามาขายของกัน
แล้วกิจกรรมทางการค้าอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็เริ่มคึกคักริมแม่น้ำเจ้าพระยามาโดยตลอด ถนนเจริญกรุงเนี่ยเป็นแหล่งสำคัญ เขตด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ซึ่งเป็นเรือกสวนก่อนใกล้แม่น้ำก็จะเป็นสวนเก่าพอขยับไปก็เป็นสวนอ้อยมั่งสวนต่างๆนานาแล้วก็เป็นนาข้าว จากนั้นแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันก็เริ่มมีคนเข้าไปอยู่อาศัย เริ่มมีการจัดสรรที่ดินก็เริ่มมีขุนนางมีคหบดีนะคิดกันว่าควรจะต้องจัดสรรที่ดินทำทำพื้นที่ดินก็ร่วมมือกันตัดถนน ก็ค่อยๆไล่มาก็มีถนนศรีพยา สุรวงศ์ สีลมแล้วก็คลองที่เป็นสาทร
ถ้าใครเคยมาเดินที่สีลมนะครับคงจะสังเกตเห็นบ้างนะครับว่าชื่อถนนบริเวณนี้จะมีลักษณะคล้ายๆชื่อคนอย่างเช่นถนนเดโชนะครับซึ่งอยู่บริเวณนี้ครับ ถนนสุรวงศ์มีที่มาจากชื่อของเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์หรือโตบุญนาคขณะมีบรรดาศักดิ์เป็นพระยาศรีหราชเดโชชัยได้ซื้อที่ดินและกราบบังคมทูลขอพระบรมราชานุญาตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตัดถนนขึ้นสองสายสายแรกชื่อว่าถนนสุรวงศ์สายต่อมาชื่อถนนเดโช และสิ่งที่ตามมาหลังการตัดถนนก็คือการจัดสรรที่ดินโดยเจ้าของที่ดินบริเวณริมถนนที่ถูกตัดขึ้นใหม่ก็จะทำการแบ่งขายให้กับผู้ที่สนใจย้ายมาอยู่อาศัยในบริเวณนี้
ดังนั้นการบุกเบิกพื้นที่ออกไปเนี่ยทำถนนต่างๆเนี่ยมันมาพร้อมกับการที่เขาสามารถที่จะขายที่ดินได้ด้วยนะคะก็มีระบบแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว
หากถามว่าทำไมถนนสีลมถึงเป็นถนนทางการเงินที่สำคัญของกรุงเทพมหานครคำตอบอาจเป็นไปได้ว่าเพราะในอดีตถนนสีลมอยู่ใกล้กับย่านธุรกิจของชาวต่างชาติใกล้เจ้าพระยาใกล้ถนนเจริญกรุง และต่อมาถนนสีลมยังได้เชื่อมถนนเจริญกรุงซึ่งเป็นย่านธุรกิจเก่าแก่กับย่านประตูน้ำและย่านราชประสงค์ซึ่งเป็นย่านธุรกิจใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทำให้ถนนสีลมเป็นศูนย์กลางทางการเงินในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และต่อมาก็ยังขยายไปยังถนนสาทรอีกด้วยครับ ข้างหน้าผมนะครับคือคลองสาทรนะฮะซึ่งในอดีตเนี่ยจะกว้างกว่านี้เยอะเพราะปัจจุบันเนี่ยถูกถมคลองขยายถนนแล้วก็ถูกตอรถไฟฟ้าเนี่ยทับขวางทางน้ำด้วยนะครับ ในอดีตคลองสาทรเนี่ยถูกขุดโดยข้าบดีชาวจีนคนหนึ่งที่อุทิศ ที่ของตนเนี่ยเพื่อขุดคลองจากแม่น้ำเจ้าพระยาไปบรรจบกับคลองวัดหัวลำโพงนะครับและนำดินที่ได้จากการขุดคลองขึ้นมาถมทั้งสองฝั่งคลองกลายเป็นถนนสาทรเหนือและสาทรใต้แต่เดิมเนี่ยชาวบ้านเรียกคลองแห่งนี้ว่าคลองเจ้าสัวยมตามชื่อของคหบดีที่อุทิศที่ให้ขุดคลองแต่ต่อมาเจ้าสัวยมได้พระราชทานชื่อเป็นหลวงสาทรราชายุคคลองเจ้าสัวยมก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นคลองสาทรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
สามสิบ ปีที่เห็นมาเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ยิ่งช่วง สิบถึงห้า ปีสุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ต้องบอกว่า เห็นการเปลี่ยนแปลงมาตลอด
จากเจริญกรุงสู่สีลมและขยายต่อไปถึงสาทร จากพื้นที่เกษตรกรรมสู่ย่านธุรกิจของชาวต่างชาติ กลายมาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของพระนคร การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นชวนให้ตั้งคำถามเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสีย และผู้ที่จะตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็หนีไม่พ้นคนในพื้นที่
ผมว่าทุกอย่างสำหรับตรงแอเรียนี้มันค่อนข้างจะโอเค ชอบที่บรรยากาศที่ที่มีคนเป็นพื้นที่แล้วคนนอกพื้นที่เข้ามาไม่ว่าจะสักการะบูชา หรือว่าจะมาทานอาหารในร้านอาหารต่างๆ ผมชอบบรรยากาศอย่างนี้
โอ้โห วันนี้ทรายต้องขอบคุณคุณเจ้าหน้าที่โซ่มากๆเลยนะคะ ที่มาสอนวิธีการคำนวณหาพื้นที่ของที่ดิน
ยินดีเลยครับ ถ้างั้นผมขอสรุปให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โดยวิธีการคำนวณหาพื้นที่หลายเหลี่ยมนะครับ โดยหลักการธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเอามาแบ่งซอยแยกย่อยออกมาในรูปทรงที่เรานะครับเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงคางหมูต่างๆ จากสูตรการหารูปทรงต่างๆนะครับ โดยธรรมดาแล้วในการหาพื้นที่นะครับของรูปหลายเหลี่ยมนั้นนะครับ ยิ่งเราซอยนะครับจำนวนรูปมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ความคลาดเคลื่อนก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น เพราะโดยธรรมดาแล้วนะครับที่ดินต่างๆนั้นมันไม่ได้ออกมาเป็นรูปทรงที่สามารถนับได้เป็นหน่วยนะครับ โดยปกติทั่วไปครับ
หากน้องๆมีคำถามนะคะ และอยากหาคำตอบเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ด้วยคณิตศาสตร์แบบง่ายๆ สามารถกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ สำหรับวันนี้พี่ทรายและคุณเจ้าหน้าที่โซ่ต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเจ้าหน้าที่โซ่ค่ะว่างไหมคะ
ครับ อ๋อ จะชวนผมไปกินข้าวไปดูหนังไป
ไม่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 ใช่ค่ะทรายว่าทรายจะกลับบ้านไปเอาโฉนดที่ดินของคุณปู่อีกสักสี่แปลง มาให้คุณเจ้าหน้าที่โซ่ช่วยคำนวณให้หน่อยอะค่ะ ได้ไหมคะ
เออ ได้ครับ ผมจะมีอะไรในมรดกนี้ไหมฮะ
อืมของลูกหลานเท่านั้นค่ะ
อ๋อ เพื่อประชาชนครับ ยินดีเลยครับ
ค่ะ